มีบะจ่างแล้วก็มีกระเพาะปลา นี่อยู่หน้าร้านเจหัวเผื่อเจหัวแบบ
เอาเค็มหวานครับเค็มหวาน
เผื่อเจหัวมาดู โอเคนะคะสวัสดีจ้าเพื่อนๆคลิปนี้บีบี้ก็มาเที่ยวกันที่ ตอนนี้อยู่หน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยคลิปที่แล้วเราพาไปเที่ยวกันที่วัดราชนัดดารามก่อนหน้านู้น ไปวัดเทพธิดารามมาแต่ว่าเดี๋ยวบีบี้จะลงคลิปนี้ก่อนซึ่งเป็นงาน Bangkok Fair 2025 นะคะ เมื่อกี้บีบี้ก็มาทานแมคโดนัลล์ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงนี้นะคะไปเดี๋ยวเราเดินข้ามไปฟากนู้นไปถนนดินสอเพื่อที่จะไปศาลาว่าการกรุงเทพนะคะที่งาน Bangkok Fair มาละ เดินข้าม <laughs> เนี่ยดูวิวสวยๆอะ ของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อันนี้ก็จะเป็น ทางเดินถ้าสัญญาณไฟเขียวแล้วก็ค่อยเดิน คือบางทีต่อให้เป็นสัญญาณไฟเขียวเราก็ต้องดูซ้ายดูขวาเพราะว่ารถขับไวมาก มันจะเป็นอันตรายนะคะ ประมาณนี้อุ้ยตอนนั้นเราเห็นตึกใบหยกด้วย ตรงนั้นเขาก็จะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็คือชื่อตามชื่อนี้เลย นะคะ และเดี๋ยวเราเข้าไปถนนตอกดินสอ นะคะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นถนนดินสอนะคะ เพื่อที่จะเข้าไป ศาลาว่าการกรุงเทพแล้วก็เสาชิงช้าบีบี้ก็เคยพาเพื่อนๆมาในงานสควิดเกมถ้าจำไม่ผิดเนาะแต่ตอนนั้นเป็นตอนกลางคืนนะคะ นี่ถนนดินสอ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลแล้วก็ความรู้นะคะ ไปตามนี้เลย เดินกันไปต่อค่ะคุณโน่นเราเห็นวัดสุทัศน์พอดีเลย นะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวกของกินของขาย เต็มแล้วก็ เยอะมากนะคะ ซึ่งเดี๋ยวบีบี้ก็จะลงคลิปวัดเทพธิดารามกับวัดราชนัดดาราม ซึ่งอยู่ตรงนี้เลย นะคะ อยู่ติดๆอะไม่ใกล้ไม่ไกลตรงเนี้ย นะคะนั่นแหละ แต่บีบี้จะต้องลงคลิปนี้ก่อนเพราะว่า เป็นคลิปที่ วัด Bangkok Fair ซึ่งจะมีแค่วันที่ 5 กับวันที่ 6 มี 2 วัน นะคะ ข้างหน้านู้นก็ จะเป็นครัวอักษร จะเป็นพวกร้านอาหาร มีคาเฟ่ มีอะไรแบบนี้ด้วย นะคะ นักท่องเที่ยวจะมาตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าที่ตรงเนี้ย เป็นสถานที่แบบดั้งเดิมโบราณเก่าแก่ บ้านพินคาเฟ่ อันนี้ร้านยา มีนมสด นี่นะคะ เซเว่นอยู่ตรงนี้ เดินมาแบบง่ายง่ายมาก เดินง่ายมากเลยนะ ร้านตัดผม ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก นะคะ แต่เราเดินมาดูก่อนที่เราจะเข้าไปตรงศาลาว่าการนะคะ อันนี้ข้าวแกงแม่ประนอมเจ้าเก่า เนี่ย มีแกงมีอะไรแบบเนี้ย ตรงนี้คือตอกสิน ตลาดนัดชุมชนหลังวัดราชนัดดารามอยู่ฝั่งนี้นะคะ เย็นตาโฟ ไฟ สำราญราชนะสงคราม อันนี้ก็จะเป็นตอก คลอง หลอดวัดราชนัดดาราม สวยๆ น้ำใส มีบริการวินมอเตอร์ไซค์ก็มีนะคะ เดินกันมา อีกนิดเดียว นั่นเอง เนี่ยร้าน นี่ศาลาว่าการกรุงเทพอยู่นี่ ตรงนี้ก็คือตอกดิน นะคะ ตอกดิน ก็จะมีนี่ไง กับข้าวมีอะไรอย่างเงี้ย ข้าวหมูแดงหมูกรอบ มีเซเว่น นั่นเองนะคะ เมื่อกี้ที่บีบี้ไปถ่ายทำคลิปวัดเทพธิดารามกับวัดราชนัดดาราม ตรงนู้นมองเห็นเจดีย์วัดภูเขาทอง เนี่ยบีบี้เข้าไปในซอยนี้แต่บีบี้ยังไม่ลงคลิปนะคะ แต่ก่อนหน้าที่บีบี้จะมาถ่ายคลิปนี้นะ ตรงนี้ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เป็นที่ทำการของผู้ว่าราชการกรุงเทพ เดินมาเรื่อยๆ นะคะ เดี๋ยวนี้ยังมีแบบ อัดรูปด่วนรูปถ่าย นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณหลุย สุกี้ สอหน้าวัง
นี่หลานเป็นยังไงบ้างว่าจะถามหลายวันแล้วเด้อ ละครเรียกก็ไม่ สั่งได้นะคะ
มีปลาหมึกย่างด้วย มีลูกชิ้นทอด มีบริการลูกชิ้นทอดนะคะ ตรงนี้มนนมสด ทุกคนน่าจะรู้จักมนนมสด แล้วก็เดี๋ยวเราเดินกันไป โอ้ยยายอุดม อ๋อข้าวตัง อ๋อมีข้าวตังด้วยนะคะ แล้วก็ข้าวแต๋น <laughs> เนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรงตอกเนี้ยเลยอะนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ รายการชีพจรลงพุงก็มา นึกถึงอารมณ์แบบโบราณดั้งเดิม ร้านนวดก็มี เอาละ งั้นเราก็เนี่ยถึงละศาลาว่าการ มิตรโภชนา บ้านพระนคร วิทุเรียนหมอนทอง มีเบเกอรี่ก็มีนะ เอ้ยไม่ใช่เบเกอรี่ อันนี้เป็นทุเรียน ขาวๆจุกๆนู่นนู่นอยู่นู่น ตรงนี้ก็คือถนนมหาดนบนะคะ ศาลเจ้าพ่อเสืออยู่นู่นนะคะ ไปตรงนู้นก็เป็นศาลเจ้าพ่อเสือเราก็เคยมา นู่นงานแบงคอกอยู่นู่น Bangkok Fair วัดสุทัศน์เทพวรารามอยู่นู่นกับเสาชิงช้า และเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันนะคะ ตรงนี้ก็ศาลาว่าการ ป่ะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน เป็นที่บริเวณจอดรถนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถเดินมาได้จนถึงวันพรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันแรก Bangkok Fair นี่ก็มีที่จอดรถ ศาลาว่าการกรุงเทพ นะคะ นี่ไงเจอแล้วพอดีเลย เฮ้ยอันนี้เจหัว ไออันนี้ร้านเจหัวนะเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะเจหัวไม่มาเหรอคะ วันนี้ไม่ได้มาเหรอคะ จ้านี่ร้านเจหัวนะคะรู้จักกันนะคะ เจหัวสะพาน2นะคะทุกคนสามารถเดินมาได้นะเนี่ยมีบ้าจ่าง นี่นะคะ กระเพาะปลาน่ากินมากมีเกี๊ยวฉ่ายป้าเดี๋ยวเราเดินไปดูร้านต่อไปวันนี้เจหัวไม่มา ต้มโค้ง ปลา ต้มโค้งปลาย่าง
วุ้นกะปิ
มีลูกชิ้น
มาข้างนี้ไม่ได้ไงกะปิระนอง
นี่
กะปิระนองอันนี้คือดีมากเลยเพราะว่า
เดินมาดู มะม่วงน้ำปลาหวาน มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะมะม่วงกวน
เป็นกุ้ง
อย่างเงี้ย
100%คือกุ้งอย่างดีเลย
เนิบเนิบ ชุดมะม่วงน้ำปลาหวานแค่20เท่าไหร่นะ6ชุดละ60 บาท
กุ้งนะเนาะเท่าไหร่ครับอันนี้ อะไรนะ
น้ำผึ้ง
อันนี้เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งกระปุก100 เดียวใช่เหรอ
โอ้ยใหญ่มาก100 เดียวเอง
ขายเอาสังคม
นี่กะปิใต้แท้ๆนะคะทุกคน
น้ำผึ้งมะนาว
ในงานของเรา
ค่ะ
เป็นเต็นท์
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเรายังมี
พุดดิ้งมะพร้าว
อีกหนึ่งโซนก็จะเป็นแบบขนมก็มี
ไอติมถั่วตัดผักชี เจ้าแรกในไทยกะทิ ค่ะ
ของกินอร่อย
ไอติมถั่วตัดผักชี
ของเรานะครับเดี๋ยวจะมีฉายด้วย6 โมงนั่นเองจับจองพื้นที่กันก่อนได้นะครับไม่ต้องซื้อตั๋ว
ไม่ต้อง
ไม่ต้องซื้อตั๋วไม่ต้องกดตั๋วอะไรเลย
ตรงนี้ดูหนังฟรีนะคะเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ชิมไปแล้วเป็นไงบ้าง
ดีมากนะคะมันมีความหอม
มีซาลาเปาก็มีนะ
โอ้โห ทุกคนรู้กันอยู่แล้วราคาดีถุงละ25 บาท
ข้าวแกง
มือระวิงแล้วนะตอนนี้
นครข้าวแกงบางเขน เนี่ยร้านนี้นะ เนี่ยลองมาดูกัน นะคะ
เยอะเยอะมากมีปลาหมึกย่างด้วยมีใบเตยด้วย
ใช่ค่ะ
ปลาทอดข้าวปลาแกะ
ที่หมูห้าทุ่งปลาหนองจอกเมื่อกี้
ร้านนี้อันนี้ข้าวหมกไก่ประชาชื่น บางซื่อประมาณนี้นะคะ มีพวกข้าวมันหมกไก่ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหมกไก่นะคะแล้วก็มีพวกแกงมัสมั่น แกงมัสมั่นแกงแก้วตา เป็นร้านฮาลาลเลยนะอันนี้มีข้าวมันไก่ด้วย นะคะ ยำแหนม มียำแหนมด้วยอ่ะ ร้านก็ตามเนี้ย ถ้าเพื่อนๆใครเดินตามรอยเรามาก็ลองมาดู โกตาบะหมี่ไข่ อันนี้ขาหมูเพลินพุง นะคะ ขาหมูเพลินพุงนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นหอยทอด อันนี้หอยทอดนะคะ กับพวกอส่วนอย่างเงี้ย น่ากินมากๆเลย หอยทอด หอยทอดก็น่ากิน อันนี้เป็นแม่ทองหยุ่นใส่สายไหม
สามารถเปิดร้านข้าวกะปิได้เองก็ได้
อ๋อ มีน้ำซุปแจ่วฮ้อนด้วยเธอ อันนี้เป็นสำเร็จรูปเลย เวลาใครชอบกินแบบแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนอะไรอย่างเงี้ย
จะวางเขาให้คลุกข้าวอะไรแบบนี้ทำได้เลย
เนี่ยศาลาว่าการกรุงเทพอยู่นี่นะคะ
นะคะเอาไปทำเป็นแบบ
ประมาณนี้
เราสามารถแบบทำ
มีหมูหวาน
เมื่อกี้เราไปซอกนี้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาซอกนี้ต่อ
จำหน่ายเป็นซองเล็กๆก็ได้หรือว่าจะแบบ
ครับ
โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่อยู่
ทานได้เลย
ติดกับ วัดสุทัศน์ แล้วก็เสาชิงช้า
ตำพริก
อยู่ด้านหน้า
มะนาวจบแค่นี้
แต่บีบี้ จะบอกว่าเดินต่อ
ด้านนี้ได้เลยค่ะกับกติกานะคะ
ได้รางวัลนะฮะอร่อยอร่อยมากต่อมานะครับร้านวิเชียรข้าวสดบางซื่อนะครับขอบคุณด้วยนะคะสำหรับข้าวเนาะอันนี้เนี่ยเป็นแปลงหรือว่าเป็นนาในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นแปลงที่ไม่เผาด้วย
นะคะ พวกน้ำพริกกุ้งเสียบตาดงตาแดง มีแก้มจิซาลาเปา
และที่สำคัญนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์แร่ธาตุจัดเต็มข้าวหอมโลละ50
เนี่ยซาลาเปา
60มีไรซ์เบอร์รี่ข้าวเหนียวข้าวสามสีข้าวใครจะหมดแนะนำร้านนี้เชิญเลย
มีลูกชิ้นเยาวราช <laughs> ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะ
เกี๊ยวซ่าสุดไดมารู
เกี๊ยวซ่าไดมารู
ครับผม
จ้า
เป็นแบบมีความหนึบหนึบ นี่มีข้าวหมากด้วยเพิ่มเลย
ขนมเบื้อง
ข้าวเหนียวปิ้งด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบูธของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าใครชอบความ healthy ต้องมาที่นี่
ครับ
ร้านสวนผักบ้านเสรี
สวนผักบ้านเสรีบางกะปินะครับของ healthy มีคอมบูชาเมื่อกี้ซื้อไปแล้วด้วยน้ำช่อดอก
ใช่
อันนี้ข้าว
มะพร้าวนะฮะรสชาติความหวานกลมกล่อมได้สุขภาพดี
สู้เสียงเขาไม่ได้เลยเสียงเขาดัง
ใช่ค่ะเมื่อกี้นี้เอาไปชงกับมัทฉะจะบอกว่าอร่อยมากเพราะว่ามันได้ความแบบหอม
นะฮะ ใช่ไหม
อ๋อ
ของน้ำช่อดอกมะพร้าว
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรขอบคุณนะคะขอบคุณคุณป้านะคะ
กลมกล่อมมันทำให้เรากินมัทฉะได้ง่ายอร่อย
อุ้ยน่าชงกับกาแฟเหมือนกัน
ได้เลยนี่ตอนนี้จะบอกว่าใครแบบเป็นสายกาแฟ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นกะปิ
อเมริกาโน่
สายมัทฉะลองเอาไปชงดูค่ะแต่เขา
เป็นข้าวคลุกกะปิ
นะฮะ
มีมากกว่านั้นเพราะว่าเขามีเป็นน้ำสลัด homemade สูตร15 ปีของคุณแม่นะคะแล้วก็ยังมีเป็นเมนูสำหรับความ
อันนี้ก็เป็นเม็ดขนุนขนมเม็ดขนุน
healthy ต่างๆด้วย
ถูกต้องพริกไทยเขาบอกเอาแบบโห เอานำเข้ามาเป็นพริกไทยของดีอย่างดีนะ
ค่ะ
ใช
ครับใคร
อ๋อเป็
่
อยากจะล้างลำไส้เพิ่มโปรไบโอติกก็คอมบูชาได้
นน้ำมะขามแดง
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอบคุณคุณพี่นะคะขอบคุณค่ะ
ขนมเบื้องหวานขนมโป๊งเหน่งบางบอน
เป็นน้ำ
นี่
คุณแม่ขนม
มะขามแดง
สด
เบื้อง
จะเป็นแบบนี้
นะคะ
35บาทมาเลยร้อนๆตอนนี้ครีมเยิ้มๆ
หาทานยาก เนี่ยต้านอนุมูลอิสระเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูล
ไส้เค็มไส้หวานนะครับจัดแบบโอ้โหกล่องใหญ่ๆกันได้ 35 บาทกรอบๆ
นี่เลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ร้อนๆด้านนี้ขนมเบื้องของเรานะครับเชิญได้นะครับ
เป็นปั้นสิบ ขนมปั้นสิบ
ใช่ค่ะชอบหวานชอบเค็มเลือกได้เลยกล่องละ 35 บาทได้ 8 ชิ้นนะคะ
ขนมปั้นสิบ
นี่
กับด้านนี้เลย
ครีมฟูฟู
ใช่ของดีของขนมเบื้องคือครีมอร่อยนะคะซึ่งร้านนี้นี่จะบอกว่าได้ความกรอบของแป้งได้ความอร่อยของครีมชัดมากค่ะข้างๆเลย
นะฮะ อร่อยด้วย ครับ ครัวจิตตานันบางแคใครที่บอกว่าอยากกินลูกชิ้นปลาเยาวราชไม่ต้องไปตรงนี้มี
มีป๊อปคอร์น
ไม่ต้องเดินไปไกลนี่ครับเนื้อเด้งๆมีหลายไซส์หลายขนาดมีเป็นลูกชิ้นปลาไซส์ลัก
ป๊อปคอร์นก็มีนะเนี่ยเออ
นะคะ
นี่ไม่ทันแล้ว
นี
อันนี้คือ
่
ตรงนี้ก็จะมีหนังกลางแปลงงาน Bangkok Fair 2025 กรุงเทพ
ปลาหวานเนี่ยเขาเรียกปลาหวาน ใช่ไหมฮะ แบบนี้เลยเมื่อก่อนแบบว่าเคยซื้อไม้ละบาท
นี่แต่ตอนนี้นะคะจัดเป็นเซตมาให้แล้ว20 บาทนะคะถุงนี้
20 บาทนะครับ
นี่ราคาดีมากขนมดอกจอกขนมทองม้วนนะคะ
ใช่ เคยลองทำแต่ทำยากมากเลย
เป็น FC เหมือนเดิมดีแล้ว
นะฮะ ใช่ไหมไม่สมควรทำอะไรเลยนะครับเอาแวะมาได้นะครับเชิญได้เลย 20 บาทเริ่มต้นโอ้โห
อ่ะ ใช่ค่ะ ลูกชิ้นปิ้งบางลำพูพระนครค่ะไม้ละ6 บาทนะคะไม้ละ10 บาทแต่ว่าได้ลูกชิ้นเนื้อหมูเต็มๆคำน้ำจิ้มอร่อยมากยืนยันการันตีเพราะกินเองไปแล้วเมื่อกี้นี้ค่ะ
อร่อย ใช่แล้วนะครับเนื้อเด้งรับรองไม่เสียใจแน่นอนที่ได้รับประทานนะครับถ้าเกิดว่าใครทานแล้วเนี่ยรับรองว่าต้องซื้อแบบเอากลับได้อีกดูสิเสียบกันแบบว่า
ใช่ค่ะ นี่ราคาดี
ขายเป็นหลายร้อยไม้แล้วในวันนี้6 บาท
ใช่ค่ะแต่ควรจะบอกว่าปกติไม้แบบนี้ไปเจอในห้างไม้เล็กกว่านี้10 บาทนะเผลอๆ15
10 บาท
บาทแล้วด้วยแต่นี่ไม้ละ 6 บาท
3 ไม้ด้วยเสียบให้3ลูกด้วย
ใช่อันนี้คือได้แบบลูกชิ้นเนื้อหมูเด้งๆเต็มๆนะคะ
นะฮะ โอ้ ร้านสับเบียงจตุจักรนะค
โอเคนะคะ อันนี้ก็มีไข่ปิ้งนะคะ น่ากินมากเลยนะ เขาปิ้งแบบโบราณนะ นั่นแหละ ทีนี้เราก็จะมาในโซนของที่เกี่ยวกับแชมพู น้ำมันนวด ยาดม สมุนไพร เจลอาบน้ำ อะไรประมาณนี้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เกี่ยวข้องกับ การดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันแล้วนะคะ แล้วก็จะมีพวกงานฝีไม้ลายมือนะ ที่ เป็นหน่วยงานของวิสาหกิจชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นงาน ที่เกี่ยวกับแฮนด์เมดหรือว่าเป็นงานของคนชุมชนที่ทำกันเองแล้วก็วางขายกันนะคะ ซึ่งเป็นงานฝีมือรวมถึงของกินด้วยอะไรก็ต่างๆประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ เป็นงานแฮนด์เมดเช่นกันเป็นของกินนะคะ นั่นแหละเนี่ยพี่เขา present ดีมากนะคะนั่นแหละทีนี้นะคะ เป็นเต้าหู้ homemade นะคะน่ากินมากนะคะนั่นแหละอันนี้ก็เจอยาดมยาหม่องนะคะ อยู่ที่งาน Bangkok Fair 2025 นะคะเขาก็จัดตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 26 2 วันเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดินมาเรื่อยๆ นะคะ อาการปวดเมื่อยนะคะบีบี้นึกถึงเวลานวดเนาะ อันนี้ก็จะมีพวกกระโปรงกระเป๋าฝีมือ handmade ของ พี่ๆที่เขาทำกันนะคะ แล้วก็วางขายกันตามงานนี้นะคะเป็นงานถักด้วยมืออ่ะซึ่งเรารู้สึกว่าการที่จะผลิตผลงานออกมาเนี่ยมันยากมากเลยนะ คือต้องแบบ คนมีแบบหัวความคิดสร้างสรรค์จริงๆขณะนั้นเป็นวัดสุทัศน์เทพวรารามและเสาชิงช้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะพากันไปเที่ยวที่งานเฉลิมพระเกียรติครบรอบ ในหลวงรัชกาลที่8ใช่ไหมคะ ครบรอบ100นะคะ100ปีเนาะนั่นแหละ อันนี้ก็ เสื้อผ้านะคะ ประมาณนี้นะ ฝนก็จะไล่แล้วเนี่ย
ตัวใหญ่ๆนะคะใส่
ฝนก็ตกแล้ว
นี่
ข้าวคลุกกะปิ
คุณพี่คุณแม่เคยเห็นข้าวคลุกกะปิเขาใส่กุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้นะมีกุ้งแห้ง
กุ้งใหญ่มาก
กุ้งแห้งที่ใส่ในข้าวคลุกกะปิ
นี่กุ้งที่
สุดยอด
ตอนที่แบบยังไม่แห้งนี่คือตัวใหญ่มาก
นะฮะ ใช่อ่ะดูอันนี้คืออาจจะยังไม่แห้งดีเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้โห
เอาไงล่ะ
อันนี้กุ้งแม่น้ำแห้งหรือเปล่าคะ
นี่คือกุ้งแห้งแทบจะเป็นกุ้งหวานแล้วนะฮะที่อยู่ในข้าวคลุกกะปินะครับร้านนี้
ค่ะ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
แล้ว 60 บาท
ราคาดีนะคะทุกคนได้เป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ ถูกต้องนะครับ
ด้านข้างค่ะร้านน้ำข้าวแตนบางคอแหลมนะคะเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวให้เห็นเลยค่ะทุกคนตรงนี้เวลาซื้อไปเราจะได้แบบเคลือบเต็มๆนะคะทุกคนเนี่ยนี่วางโชว์เลย
ทำสด ทำใหม่แบบนี้เลยนะครับเป็นน้ำตาลมะพร้าวกรรมวิธีเนี่ยเริ่มต้นทำเองแบบขั้นแรกเขาบอกปีเก็บเองเลยนะแล้วก็เนี่ยจะมาเที่ยวอยู่ตรงนี้
ใช่ มีเก็บมะพร้าวเอง
เดี๋ยว ตัว
น้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ข้างๆเลยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านปรีชา10มีนบุรีค่ะนี่ค่ะอุ้ยหมดแล้วเหรอนี่ค่ะเห็นไหมกำลังผลิตอยู่
น้ำตาลมะพร้าว ครับ นี่กำลัง เนี่ยกำลังบอกโอ้โหห่อเต็มที่เลยเพราะว่า
เหมือนตามสั่งลูกค้าเลย
บางคนห่อเองไม่เป็นไม่รู้จะใส่อะไรเท่าไหร่
ห่อไม่ได้ห่อยังไง6
ใช่ไหม
คูณขีด
ก็ลวกมาอย่างนี้เลยนะใช้มือลวกแต่ให้เขาห่อให้
อ่า
แล้วก็สัดส่วนกำลังดีที่สำคัญเจ้านี้ของเด็ดก็คือตัวมะพร้าวคั่ว เองนะครับแล้วก็ตัวน้ำราดหรือน้ำจิ้มเขาเนี่ยที่ใส่ก็เคี่ยวกันเอง
ใช่
3-4 ชั่วโมงกว่าจะได้แล้วเด็ดมากอร่อยมากเมี่ยงคำครับคุณพี่เชิญได้เลยเป็นชุด
หากินยากนะคะในกรุงเทพมหานครค่ะข้างๆกันค่ะร้านขนมเปี๊ยะของโซชักภาษีเจริญนะคะเป็นขนมเปี๊ยะมีหลายไส้เลยไส้ผลไม้ไส้ไข่เค็มนะคะทุกคนมาดูจะบอกว่าได้ไข่แบบเต็มๆลูกนะคะ
นะฮะ ครับ
โอเคนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นงานของ Bangkok Fair ศาลาว่าการกรุงเทพนะคะสำหรับวันนี้บีบี้ก็ขอปิดคลิปกันแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าบีบี้จะพาไปเที่ยวกันนะคะ ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรวิหารนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นงาน Bangkok Fair 2025 มีจนถึงวันที่ 26 วันนี้วันที่ 5 เนาะมี 2 วันเองสวัสดีค่ะ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นโหราศาสตร์นะคะ ดูดวงจ้าสวัสดีจ้า